บายดีพี่น้องพอพบกับเราสุขสารพี่ตอนนึงพี่น้องตอนนี้บราซุกกายังอยู่บ้านท่งเต๋พี่น้องตลาเราซุกมาตารเลาะพี่น้องมาเลาะในโซนตอนนี้จะจะเป็นดินสวนพี่น้องดินสวนดีนให้พี่น้องตลาบอสอาร์บอสเพื่อนปลูกฝั่งไน้พี่น้องเลี้ยงสัตว์แน่พี่น้องเป็นอยังโอ้บรรยากาศดีเดี๋ยวเามาเลาะบในโซนนี้กันนะว่าเป็นอะไรกันบ้างวันนี้ก็คือ ัเป็นเลยนันี่เลยถ่งแต่เป็นยางพักเนาะส่ายถ้าเป็นยางพาราใส่มันจะโบหกอย่างไรอีกทีเดียวมันจะโบหกเนาะยาจะโบขึ้นสูงทางนั้นเกี้ยงเลยจะยางจะเป็นแบบบนิ่นคอกเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะคอกเพิ่นไปทางเกี้ยงขนาดเลยเกี้ยงเลยเกี้ยงว่เดี๋ยว ออบรรยากาศดีแฮงยนะังทางจะของดินไปนยูพูนพี่น้องเนี่ยไปพูนเลยบรรยากาศดีแฮงนาาี่ก็จะเป็นห้วยกระพูนเองพี่น้องห้วยกระพุนนะห้วยน้ำกระพูน มาเบิ้งโซนนี้พี่น้องโซนนี้งามดีพี่น้องเนยเอ้มันเป็นนาคือแบบคันใดกับโบแม่นเี่น้องลักษณะคันใดทั้งเทิงจะสูงกว่านิดหนึ่งพี่น้องทางทุ่นจะเป็นห้วยน้ำเนาะเอ้ประคำงามเลยพี่น้องโซนนี้เนาะถ้างทุจะเป็นห้วยน้ำก็จะเป็ดนานาอยู่เทิงนาจะสูงกว่าพี่น้องนาจะสูงกว่าแม่น้ำไม่เยอะว่านาคันใด่ายดีพี่น้องเป็นคันใด่ยงามขึ้นไปทั้งพุ่นเนาะ พี่น้องบาสุกกัย่างมาตามสายทางนี่ไปดองการมาเห็นฝูงควายพี่น้องฝูงควายทั้งควายหล้วกะงวยอยู่พุ่นไกลๆพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นหน้าขั้นใดพี่น้องควายพี่น้องตัวควายอืมควายตัวน้อยเลยพี่น้องควายน้อยพี่นะท่งนี้ก็มีแบรนด์พี่น้อง การที่เป็นเท็ดหัวกันไปบรรยากาศดีแห้งอีหลีพี่น้องบรรยากาศดีดีแบบนี้เลยพี่น้องบรรยากาศดีแห้งพี่น้องวูสัมพารพี่น้องเข้ามาเลี้ยงสัตว์มังกรจะบบุหกนั่นเองพี่น้องเพราะว่างัวควายมันกัดตลอดอยู่พี่น้องแบบนี้เลยพี่น้องควายกับตุยตุยตุยขนาดเลย อาพี่น้องมาสู้กันเดินทางมาฮอดกับบุหัวเม่นผู้ใดเดี๋ยวเ่อมาขอถามก็คืออันเม่นอันนี้มันสวนใช่ไหมอเป็นให้เหรอข้างหัวข้างหัวพ่อเนี่แม่ขอีพ่อนี่เลยดินแต่ว่าฝันนี้แม่ของของอื่แลวได้ของอื่นของใค้ของน้องืี่แล้วเนาะอันนี้มันของพ่อพูดพ่ออยู่พูดเนาะพูดพูดดุ๊งเสด็จพี่น้อง โอ้ค oh, oh, ือมีหลายหลายสัดให้มีตัวแบ่ตัวอย่างอีกเนาะแบ่หมูแบ่มก็มีแบ่มีแบ่มีกระเยกรเยเบ่เป็ดไก่โอ้มีตัวแบ่ตัวหมูตัวเป็ดตัวไก่เอสนาเลยนะเนี่ยสนาเพชรพวกหลายหลายอย่างอืมีตัวไก่งวงบ่มีแต่ไก่งวงอ่าตัวผ่านเออเออเดพี่น้องเจ้าของเจ้าของสวนอ๋อสบายดีเพราะ เอามากยังอันนี้คือว่ามันอะพี่น้องขออนุญาตได้อีพอ่อเนาะที่คือว่าในอีพีก่อนๆคืออันบาซูคเคยสัมภาษณ์เราตอนอยู่น้ำเนาะเออคือเพี่พออ่อด,ดินดินเทาเราอยู่พี่เนาะเออเดี๋ยวยเาอ,อ,<บ>อยู่นี่หมดหมดเรียงงัวแลกควายอยู่นี่ึือเหนือนี่โคออ้งโคงัวนี่ตุ้มเบ๊นี่ตุ้มหมูมีตุ้มเป๊มีตุ้มไก่มีเป็นตุ้มไก่เออตุ้มแดะเออตุ้มควายเออครับคักครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ้งนด้นครับเออเนีายเปเบิ้งไปขึ้นเตื้นเบิ้งโอ้มีหลายซัดเลยพี่น้องอ่าน่พี่น้องเออพี่น้องเดี๋ยวเข้ามาโซนนี้พี่น้องโซนนี้อ่างามพี่น้องงาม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 ละกันมันเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะพี่น้องเนี่ยอันนี้ก็คือเนินที่ว่าเผนเลี้ยงควายเนาะแต่ก็อันนี้ก็มีขอกแดดเนี่ยตเป็ดต่ไก่อยู่พุ่นพี่น้องเฮือนเพิ่น มูก็มีพาาไปไปี่น้องไปเดี๋ยวเข้าไปเลี่น้องเบบ่เพื่อนเพิ่นว,ว่าทราบ่ายโตโอ้ออคืนเลี้ยงหลายตเขาเขาเลี้ยงอยู่ในหัวเทานีน้องพ่อเขาเี่ยเขาไ้พ่อเปนเ็นหัวเมือแล้วพี่น้นะองอยู่ในกระมีสสยน้ำเออไหลไหลออก แล้วกินเนื้อเดี๋ยวเรามีแตดตัวที่อกโอ้งามงงมมาแล้วไปพูดวาหลๆ้วนะมีแบเทือกหน่เนาะสามตัวนี้หญ่ดิอยากไปพูดนะเออตัวเทือกสตัวหญ่อโ้าปลายตัวเเ ขายมืดขายอยากขายมดเลยนีะยังตรงนี้เราก็ยันน้อยเลยเออจอประทักขายแล้วสาบสิบไปเขาขายออกแล้วขายไปขายเชื่อนั่นแหละซีคูซีตุไปอือโอ้แต่เพลงแต่เพลงแสดงพนะ่อกับแม่ยูพี่ประจำอยู่แล้วนเนาะอยู่เพื่อนกับมีเวียกกับจังเมื้อ,อ,อส่วนหลายมันอยู่ นี่กุมินาเตอบ้างเขากุมีนาอยู่คนอยู่คนกุมีนาเอออยู่นับเต็นที่งนย้นๆเลยกุมีนาเอตัวนี้ะมาเอตันี้หละจะมีบ่วงพวกงวพวกคไปนะไอ้มอเตอ์ล้โอ้ย่อ้หัองน่นนั่วันิ้เขานี่นั่นวันจินเขาเขานี่เขาสวนเขาตลอดสวนตลอดยุคนี่แหละสบายเนาะมีแต่ปล่อยไปเลยเอโหัองนี่ไปเสพพูด ปูนี่เออเออเ็ดทันนี่อะไรหัวตัวนี้นะกระทานเลยในหัวเลอไปโค้งพูดเนาะเออไปโค้งโคนี่เป็นเป็นเป็นข้างอยู่เลยเออเคัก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 ตัวตัวงูตัวโคตัวงูตัวควายเขาไหลแบบว่าะคนหลายแล้วเห็นเมื่อไรแล้วควายอะไรเจอลนาดกูเจอแกขนาลเตะอันนั้นสอสอฮกโอ้สอฮกโอ้ ไปมดอย่างไงเออยฝูงนั <GO av uther> ่นเนาะเออตุงงวอะไรสับที่ห้าตูสามสิบห้าตูโอ้ยยืดสนี่เพาะเออเพาะไยไปเออมันไปขนหญ่าอยู่เทิงแล้วแถวไอ้หัวแหละล่ะนี่ไงนบนนี่แหละย่ำไปแหละไล่ไปแหละเอาหัวท้อไปยืด ทรงสามือเราจะไปอ้อหัวโ้อเลยจากมานี่นะไป <sk shirt> ไปมาๆนะคือคือเขาเขาจะให้มันกินบดังอะไรเฮ็ดหัวอ้อมไปบนนั้นเออให้มันกินเมื่อตนนี้เราจากเฮ็ดหัวบนนั้นเออแบบย่ายง่ายมาจากขึ้นทันเนาะย่างมันจากขึ้นทันง่างมาเลยจังย่างจังพ่อท่านห้าปล่อยเป็นเมื่อแล้วมันร้อนเป็นเมื่อเลยเนาะมันมันสิขึ้นบมดทันเออเออเอมีทีเนาะพี่น้องเนาะวิธีการเลี้ยงเออมาจังพ่อญาจังพ่อกับตัวสัตว์เออ ยุคนรับซอดจูอันน่ะต้องู้บอะไข่นะไข่ออะซื้อหมูซื้อไข่ข้าน่ะไข่ราคาควายเออนักขวายนะหุ่น้ำซุ้ควายน่ะเออเรามาซื้อตลอดหรเออมาโอ้ยยงละยงละฮะยงละน้องใส่เหรอยงตู้ละยงตู้ละฮะเน่จะเข้าเขตแถวเนี่ยนะยงตู้ละฮะยงตู้ละมีมัวมีควายหลายเออเอ้หัวองได้นะเออ เออการทำงานที่ได้มันกะก็ะง่ายเฮาเนาะง่ายเฮาแบบเฮางพิเศษทีนี่แหละที่เราอยู่ตรงนี้เราแยกไปอยู่เรื่องนึงเนาะเดี๋ยวไอ้หัวอุ้งนี่ยหละมันนัวนนี่แหละไล่เจองัวควายล้วไล่มาเข้าหัวอัดเสื้อเออเขาตอนแรกลราไล่มาเข้าข้อแต่กลางเย็นเระจะโอ้โหควายตัวเป็นเท่งเลยเนาะเหมือนนักตัวควายเนาะ ถ้าตัวมูเข้ากันเลี้ยงหลายว่ะพ่อซาบปลายตเออซาปลายตโอ้เข้านเขาเอาอย่างเขือมันเยอะอ่าพ่อเอาเข้าเอาห้ำอยู่ว่ะเอาเบื่อเนี่ยเออเอาเอาบ่อนเอาอย่างเนาะนเนี่เอาเบื่อมาตุ้มตุ้มแหละเอาห้ำมาเซ่อเอาอันน่ะอันน่ะมาตุ้นมตุ้นเซอ่อมีห้ำมันต้นมีบ่อนมีต้นอย่างต้นกล้วยต้นอย่างเนาะ เนี้ยเกับเถอนอันเบียซื้อซื้ออันใหญ่นซื้อน่ะไอ้้ฐาน่ะกบตักี๋ยวไปซื้ออยู่นงกับตาุ้ยยางตัาซื้อเลยนะตักบวมนี่ซื้อเลยตักกล้ยมาซวยเซื้อเนี่ยเอาฮารมาซเนี่เอาซีร์เนี่ยเอาซีมาใส่ใส่ใส่มุ่นๆนะวขซื้อวดซีรีส์พร้อมเออมันแตงกุยอย่างงามเนาะเออเอามาตุ้นมาซื้อเลยหลเนียมาซื้อนะ ตุยอย่างนี้อ่าลหลายตัวนะวะเนาะรวมเนาะตัวมูตัวเป็ดตัวไก่มีครบคือโตแสดงว่าแต่ละมือพ่อก็ได้ประจำอยู่พี่เลยเนาะแล้ประจำกะคือเอาเมื่อเลยสมเขามีเอาเมื่อแหละเจ้าลูกเปิดมันเนาตอนาจ้เปลี่ยนเดี๋ยวเนาะเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวมาเอาตัวสัตว์หลายสัตว์หลายโอ้ คือเาเมื่อก็คือพ่อมาอะไรย่างเมื่อตามน้ำอะไรเนาะอือย่างแต่น้ำติ๊กี้นล่นน้ำน้ำหมดทั้งน้ำหมดทั้งชั่วนี่นี่แหละมันย่างย่างไปทำคู่เลยมีทางก็เออเมีทางไปแต่น้ำไปก็คือทางแบบนี้แหละเนาะเออเดี๋ยวเจอนี่ยนะน้ำท่วมเปลนเดี๋ยวเลยมีทางแหละตอนนี้ย่างไปน้ำชีสายย่างไปน้ำน้ำเลยมไทยมีจ้าดูเยอะมาก มาห้อนพี่ยเหรอโตเีวแต่แบบมันมันกัะทางมันมันอันนั้นอยู่เนาะทางไปได้มาได้ธรรมดาอยู่